ขณะที่วันนี้รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ดร.วิษณุเครืองามค่ะ ก็มีการร่วมประชุมนะคะกับองค์กร 15 ภาคีในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อบริหารจัดการโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติค่ะ โดยทางด้านของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์พร้อมคณะก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ไปประชุมร่วมกับองค์กร 15 ภาคีในการบริหารจัดการโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รวมถึงประธานมูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ คุณบัญญัติจันเสนะค่ะ และก็รองศาสตราจารย์ดร.วิชัยชำนิ อธิการบดี มหาวิทยาลัยทักษิณรวมถึงผู้แทนจากมหาวิทยาลัย หัวหน้าส่วนราชการ และก็ภาคส่วนต่างๆเข้าร่วม ซึ่งการประชุมองค์กร 15 ภาคี การบริหารจัดการโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ เป็นการประชุมเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือในการดำเนินงานพัฒนาจังหวัด ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โดยที่ประชุมนะคะได้มีการนำเสนอโครงการเมืองสร้างสรรค์สงขลาค่ะ หรือว่า Creative Songkhla City of Gastronomy Project โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ รวมถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ซึ่งสำหรับโครงการเมืองสงขลาสร้างสรรค์นะคะ ทางองค์กรศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโกได้ดำเนินนโยบายเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ในปีพ.ศ. 2547 ค่ะ ในการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นำไปสู่ความร่วมมือในระดับนานาชาติของภาคประชาคม ประชาชน เอกชน และก็สาธารณะ โดยโครงการนี้นะคะก็มีเป้าหมายในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยอุตสาหกรรมอาหารท้องถิ่นของสงขลาให้ได้มาตรฐานระดับสากล ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยใช้การท่องเที่ยวเชิงอาหารมาสร้างคุณค่าและก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านรวมถึงสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการ โดยการนำงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงอาหารเพื่อความยั่งยืน และก็เป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาเมืองแห่งการสร้างสรรค์ด้านอาหารและด้านอื่นๆ ให้มีความเข้มแข็งนอกจากนี้นะคะในที่ประชุมยังได้มีการรายงานสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงการดำเนินงานตามแผนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของจังหวัด รายงานสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจของภาคใต้และของจังหวัดสงขลาค่ะ รวมไปถึงการจัดสัมมนานะคะในการที่จะเตรียมพิจารณาเพื่อทบทวนวิสัยทัศน์จังหวัดสงขลาค่ะ ระหว่างปีพ.ศ. 2556 ถึง 2570 อีกด้วยค่ะ ขณะที่วันนี้รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ดร.วิษณุเครืองามค่ะ ก็มีการร่วมประชุมนะคะกับองค์กร 15 ภาคีในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อบริหารจัดการโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติค่ะ โดยทางด้านของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์พร้อมคณะก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ไปประชุมร่วมกับองค์กร 15 ภาคีในการบริหารจัดการโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รวมถึงประธานมูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ คุณบัญญัติจันเสนะค่ะ และก็รองศาสตราจารย์ดร.วิชัยชำนิ อธิการบดี มหาวิทยาลัยทักษิณรวมถึงผู้แทนจากมหาวิทยาลัย หัวหน้าส่วนราชการ และก็ภาคส่วนต่างๆเข้าร่วม ซึ่งการประชุมองค์กร 15 ภาคี การบริหารจัดการโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ เป็นการประชุมเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือในการดำเนินงานพัฒนาจังหวัด ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โดยที่ประชุมนะคะได้มีการนำเสนอโครงการเมืองสร้างสรรค์สงขลาค่ะ หรือว่า Creative Songkhla City of Gastronomy Project โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ รวมถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ซึ่งสำหรับโครงการเมืองสงขลาสร้างสรรค์นะคะ ทางองค์กรศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโก ได้ดำเนินนโยบายเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ในปีพ.ศ. 2547 ค่ะ ในการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นำไปสู่ความร่วมมือในระดับนานาชาติของภาคประชาคม ประชาชน เอกชน และก็สาธารณะ โดยโครงการนี้นะคะก็มีเป้าหมายในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย อุตสาหกรรมอาหารท้องถิ่นของสงขลาให้ได้มาตรฐานระดับสากล ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยใช้การท่องเที่ยวเชิงอาหารมาสร้างคุณค่า และก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านรวมถึงสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการ โดยการนำงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงอาหารเพื่อความยั่งยืน และก็เป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาเมืองแห่งการสร้างสรรค์ด้านอาหารและด้านอื่นๆ ให้มีความเข้มแข็งนอกจากนี้นะคะในที่ประชุมยังได้มีการรายงานสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงการดำเนินงานตามแผนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของจังหวัด รายงานสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจของภาคใต้และของจังหวัดสงขลาค่ะ รวมไปถึงการจัดสัมมนานะคะในการที่จะเตรียมพิจารณาเพื่อทบทวนวิสัยทัศน์จังหวัดสงขลาค่ะ ระหว่างปีพ.ศ. 2556 ถึง 2570 อีกด้วยค่ะ